สวัสดีครับผม
ไม่รู้จะเจ๋งป่ะนะ
ครับสวัสดีครับผม ช่างใหญ่นะใช้รถตู้หัวจรวด
เอาอีกแล้วเหรอ
5L นะครับปี 2004 นะครับ 2JZ เครื่องเบนซิน NGV นะแก๊ส NGV นะครับตอนนี้ผมแวะมานะครับหาเฮียโบ้นะครับ
เอาอีกแล้วเหรอ
เฮียโบ้ เจ้าของร้านขายอะไหล่รถตู้หัวจรวด นะครับ แถบทองอะไหล่หัวจรวดนะดูครับเนี่ย มีบริการขัดไฟหน้าให้ด้วย ไม่ขาวมันรู้ไป
เห็นไหมขาวว่า
ครับดีขึ้นเลยครับ ครับด้วยน้ำยาขัด
คนละเรื่องเลยไหม
ครับผิวหน้ากระจ่างใสครับเนียนนะครับไม่มีสิวนะ คนครับเฮียโบ้แถมไปขัดไฟหรี่ให้อีก
ดูดิ
นะครับดูดีกว่าเก่าเยอะเลยนะครับก็
เป็นไง
ใสขึ้น
เป็นไง
มาดูฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ยังไม่ได้ขัดเลยนะครับเหลือง มันเหลืองด้วยคราบน้ำมันคราบฝุ่น คราบน้ำนะครับ
โอ้โหไม่คนละเรื่องเลยนะ
ดูครับ ดีขึ้นเลยครับขาว
นี่นะดูอันนี้กันนะ
ดูนะครับเห็นไหม
ดูตาเหี่ยวนะว่าจะขัดลูกค้าเดี๋ยวจะมาดูเหมือนกันเนี่ย
ดู นะครับตาเหี่ยวเขาบอกว่า ก็เหลืองเหมือนกัน ลูกค้าจะเข้ามาดูนี่
ยังไม่ได้ปั่นให้เขาเลยเนี่ย
ครับ
อย่าไปดูตอนที่ยังไม่ปั่น
ดูตอนนี้เลยเดี๋ยวไปชมกันในกลุ่มรถตู้หัวจรวดนะ ดูครับเฮียโบจะขัดให้คือคันนี้ขัดแล้วจะขายใช่ไหมเฮีย
ขาย
อ๋อจะขาย
เนี่ย
ใครได้ไปนี่ไม่ต้องเสียเวลาให้เฮียนั่งปั่นแล้วถอดไปได้เลย
ใช่เนี่ยดูดิ คร่าวๆเนี่ยดูดิเนี่ย โอ้โห นี่ไงเป็นไง
ครับเดี๋ยวเลยครับ
เนี่ยยังไม่ปั่นจะปั่นแล้วเป็นไง
ครับ
คร่าวๆคร่าวๆพอ
ใสเลย นะครับ
เรื่องเลยเห็นไหม
คนละเรื่องเลยเฮียโบบอก นะครับช่างใหญ่เคยเอาโฟมคลีนนิ่งนะครับมาขัดนี่ด้วยผ้าด้วยอะไรนี่ไม่ได้เรื่องนะมันก็ขาวระดับเดียวนิดเดียว แต่ว่าเครื่องปั่นนะมันจะแรงแล้วมันก็จะละเอียดนะครับทำให้ หน้าใสกระจ่างขาวนะครับเนียน
ถ้าจะให้ดีมันต้องลงกระดาษทรายมันไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
อ๋อครับผม แค่นี้ก็ happy แล้วพอใจแล้ว ให้มันดีกว่าเก่าเพราะว่าตอนนี้หน้าฝนนะ เราต้องการแสงสว่างนะครับ
โอ้ดีเก่าเยอะนะ
ครับ
นะ
เห็นไหมใครอยากขัดนะครับโทรหาเฮียโบได้เดี๋ยวช่างใหญ่วาง เบอร์โทรช่องทางติดต่อนะครับไว้ให้นะ อยู่ซอยสายไหม74กไก่นะครับก็เข้ามาในซอยนิดนึง
นะดูเนี่ยสวยไหม
บ้านเฮียโบ บ้านเฮียโบนะครับมีหลายหลังนะเฮียโบ
ดูบอร์ดเนี่ยสวยไหม
อยากให้ดูบ่ออีกแล้ว เดี๋ยวไปดูบ่อเข้าหน่อย
ดูรถเจ้าของ
<laughs> เดี๋ยวเอาทีละอย่างเอาเบาะก่อนเดี๋ยวดูเบาะใครอยากได้เบาะนะเอาเดี๋ยวโฆษณาให้เฮียโบเลย ใครอยากได้เบาะเขาเรียกเบาะกำมะหยี่ใช่ไหมเฮีย เบาะสวยมากเลย ดู ขายทุกอย่างอยากได้แล้วก็โทรสอบถามมานะครับแล้วก็ เฮียโบว่าให้มาดูรถเจ้าของอีกแล้ว คันนั้นให้รีวิวไอ้
ดูแล้วดูไฟหน้ามันเดี๋ยวดูปั่นขึ้นมาดิ
หัวจรวด ครับ
ดูคนละเรื่องเลยไหม
ใสมากเลย ขาวจั่วเลย ดูดิ ดู ไฟหน้านะ
เนี่ยผมว่าผมก็นั่งปั่นนะ นั่งปั่นในห้องนั้นนะ
แบ่งปันให้คนอื่นเขาใช้มั่งเฮียมันเยอะไปรถอ่ะ ขายมั่ง
รถลูกค้าครับ
เอาเหลือ
รถลูกค้า
เอาเหลือนึกว่ารถตัวเอง
โอ้
เอารถลูกค้ารถลูกค้า
ผมเป็นลูกน้องเขาอยู่เลยกินเงินเดือนเขาเนี่ย
ดูเฮียถ่อมตัว
นะ
ดูของเต็มบ้านเฮียถ่อมตัว
ผมกินเงินเดือนเขาจริงเจ้าของร้านคือแถบทองเป็นหนังสือ
ก็ เดี๋ยว ครับ
เจ้าของร้านลูกสาวผม
เจ้าของร้านไปเรียนหนังสือน้องฝนใช่ไหม น้องฝนเจ้าของร้านเฮียเท่าแก่ไอ้ลูกน้องนะครับผู้รับใช้
ผมเป็นลูกน้องเขา
หาเงินให้เขาใช้
เป็นลูกน้องเขาเนี่ย
หาเงินให้คุณฝนใช้
ได้เงินเดือนไม่ถึงหมื่นเลยดูดิ
ดูแค่ถ่อมตัว
ได้เดือนละ 8,000 กินเองอะไรเอง
นี่ช่างใหญ่มาซื้อไอ้ คันเกียร์ออโต้นะเดี๋ยวไปดูคันเกียร์สวยมากเลย
เนี่ยเอาจากหัวนั้นไปเลยนะยังอยู่เลยเนี่ย
อยาก เอาจากหัว เอาจากหัวนั้นไปนะถอดนะครับตัดหัวมาเลย เฮียโบถอดให้กับมือเดี๋ยวมาดูครับมาดูนะครับไปเปลี่ยนแล้วแล้วก็ให้ช่างไฟนะครับโดยตรงช่างวอลโว่นะ อู่มนตรีนะครับเขาเปลี่ยนให้ ดูครับดู นี่ก็แบ่งปันคือของเก่าพลาสติกตรงเนี้ยของผมมันแตกนะเนี่ย มันติดรถมามันแตกผมก็เลยจับ เปลี่ยนใหม่เลยนะครับ สวยเลย นะครับ แล้วก็ปุ่มสีแดงนะครับ ผมไม่ปลดล็อกผมให้เขาถอดเฟืองออก
โอ้ขาวแล้วนะ
นะครับเมื่อคืนนี้ก็ไปเปลี่ยนพวงมาลัยมาอีกดู ไม่สวยบรรลุไปครับ โทรหาเฮียโบเลยครับ เบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวช่างใหญ่วางไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะ หรือว่าวางไว้หน้าโพสต์นะครับ วันนี้ขอบคุณเฮียโบนี่ที่ให้ความอนุเคราะห์ นะครับ ขัดไฟหน้าให้แล้วก็ แนะนำสิ่งดีๆให้นะ วันนี้ลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย แนะนำวิธีการขัดไฟหน้านะครับรถตู้ง่ายๆนะ